เช็กก่อนซื้อ ถ้าคุณอยากได้กล้องใหม่สักตัว แต่มีงบไม่เยอะมาก วันนี้เช็กก่อนซื้อ ได้รวบรวมเอากล้องดิจิตอลราคาไม่เกิน หมื่น บาท ซึ่งเป็นกล้องคอมแพคและกล้อง เอส แอล อาร์ Lite ที่ไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้ มาให้ชมกันเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจครับ ตัวแรกที่จะนำเสนอก็คือ Panasonic Lumix ที แซด ห้าสิบเจ็ด ครับ มาพร้อมกับจอ แอล ซี ดี พับได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สำหรับสาวๆ ที่ชอบถ่ายเซลฟี่โดยเฉพาะ ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ซูมได้ถึง ยี่สิบ เท่า และถ่ายวิดีโอระดับ Full เอช ดี ได้ และยังมี Wi-Fi ในตัวอีกด้วย ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวต่อมาเป็น Nikon Coolpix บี ห้าศูนย์ศูนย์ ซึ่งมีพลังซูมสูงถึง แปดสิบ เท่า และถ้ายังจำกันได้นะครับ เคยมีคนนำกล้องตัวนี้มารีวิวถ่ายรูปโชว์พลังซูม ชนิดที่ว่าเห็นผิวดวงจันทร์กันเลยทีเดียว ส่วนความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอระดับ Full เอช ดี ได้ มาพร้อมระบบกันสั่น รวมถึงมี Wi-Fi เอ็น เอฟ ซี การเชื่อมต่อระยะใกล้ และ Bluetooth ในตัว ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ ตัวต่อมาขอนำเสนอ Canon PowerShot เอส เอ็กซ์ หกสองศูนย์ เอช เอส กล้องตัวนี้มาพร้อมความละเอียด ยี่สิบจุดสอง ล้านพิกเซล ถือว่าเป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงเลยทีเดียวครับ พร้อมการซูมสูงสุดถึง ยี่สิบห้า เท่า และยังมีระบบออโต้ซูม ปรับระยะโฟกัส ถ่ายวิดีโอระดับ Full เอช ดี มี Wi-Fi และ เอ็น เอฟ ซี ในตัวอีกด้วย ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เก้าพันเก้าสิบ บาทครับ มาถึงตัวที่ สี่ กับ Fujifilm Finepix เอ็กซ์ เอฟ วัน มาพร้อมดีไซน์ที่ดูเรียบหรู ซึ่งตัวเลนส์มีรูรับแสงกว้างถึง เอฟ หนึ่งจุดแปด เก็บภาพในที่แสงน้อยได้ดี ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ มีความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล manual zoom ได้ถึง สี่ เท่า และถ่ายวิดีโอระดับ Full เอช ดี และยังมีระบบกันสั่น ระบบจำลองภาพสไตล์กล้องฟิล์ม รวมถึงระบบจดจำใบหน้าที่สามารถจับโฟกัสใบหน้าได้อัตโนมัติ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทครับ ตัวสุดท้ายเป็น Sony Cybershot ดี เอส ซี เอช สามศูนย์ศูนย์ กล้องตัวนี้ต้องขอบอกว่าราคาถูกที่สุดในกลุ่มกล้องที่ยกมาให้ชมกันเลยครับ ซึ่งสามารถถ่ายพาโนรามาได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา มีความละเอียด ยี่สิบจุดหนึ่ง ล้านพิกเซล และมีพลังซูมถึง สามสิบห้า เท่า ถ่ายวิดีโอระดับ เอช ดี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี มาพร้อมระบบจดจำใบหน้า โดยราคาปัจจุบันอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ หากคุณเป็นคนที่ชอบการถ่ายรูปเซลฟี่เป็นชีวิตจิตใจแล้วล่ะก็ กล้อง Panasonic Lumix ดี เอ็ม ซี ที แซด ห้าเจ็ด เป็นตัวเลือกที่ดีมากสำหรับคุณครับ เพราะสามารถพับจอได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เรียกได้ว่าโดนใจสาวๆที่ชอบถ่ายเซลฟี่กันอย่างแน่นอน หากคุณเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพระยะไกล อยากถ่ายภาพที่มีระยะซูมมาก เห็นรายละเอียดเยอะๆ เช่นการถ่ายภาพดอกไม้หรือผีเสื้อ หรือแม้แต่การถ่ายภาพดวงจันทร์ Nikon Coolpix บี ห้าศูนย์ศูนย์ โดนใจคุณอย่างแน่นอนครับ เพราะมีระยะซูมได้ถึงสูงสุด แปดสิบ เท่าเลยทีเดียว ส่วนใครที่ชอบถ่ายรูป portrait สวยๆ อยากได้ภาพที่คมชัด Canon PowerShot เอส ซี หกสองศูนย์ เอช เอส ตัวนี้เหมาะกับคุณอย่างยิ่งเลยครับ เพราะมีความละเอียดสูงถึง ยี่สิบจุดสอง ล้านพิกเซล ถ่ายรูปออกมาได้สวยโดนใจอย่างแน่นอน สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปแบบหน้าชัดหลังเบลอ หรือแม้แต่การถ่ายรูปตอนกลางคืนในที่ที่มีแสงน้อย Fujifilm Finepix เอ็กซ์ เอฟ วัน ตัวนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดครับ เพราะมีรูรับแสงกว้างถึง เอฟ หนึ่งจุดแปด เลยทีเดียว และหากว่าคุณมีงบประมาณจำกัด เพิ่งเริ่มหัดเล่นกล้องแต่อยากได้กล้องที่มีฟังก์ชันครบ เราขอแนะนำ Sony Cybershot ดี เอส ซี เอช สามศูนย์ศูนย์ ตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ไม่เลวครับ เพราะมีราคาถูกที่สุดในกลุ่มที่เราคัดมาให้ชมกัน และยังสามารถถ่ายพาโนรามาได้อีกด้วย เอาเป็นว่าเช็คก่อนซื้อ ขอนำเสนอข้อมูลจุดเด่นของแต่ละตัวไว้แค่นี้ก่อนละกันครับ สามารถเข้าไปอ่านเรื่องราวของกล้องได้แบบเต็มๆ ได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้เลยนะครับ รายการเช็คก่อนซื้อ สำหรับคราวหน้าเช็คก่อนซื้อจะนำเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากกัน คอยติดตามชม และอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ